ลูกค้าแจ้งแอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์ติดตั้งได้ประมาณ 4-5 ปี เรามาเจอ อาจารย์ปอน เรามาเจอน้ำยาไม่มีในระบบนะครับ เรามาตรวจเช็คดูก็ ท่อเป็นคราบน้ำมันนะ ตัวนี้เรามาเช็คอย่างละเอียดก็คือ เห็นไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ให้ดูตรงนี้เห็นไหม อันนี้คือน้ำยารั่วเองเลยนะ ยังไม่ได้ใช้สไลด์ฟองน้ำลูบเข้าไป อันนี้คือใช้ฟองน้ำลูบเข้าไป ก็จะเห็นชัดเจนนะครับ เจอจุดแล้วครับ เจอจุดที่น้ำยารั่วนะครับ เราทำการซ่อมนะครับ โดยการ ตัดท่อเดิมออกนะครับ แล้วก็ทำการบานแฟร์ใหม่ เดี๋ยวเราจะขันนะครับ ขันด้วยประแจปอน ก็เริ่มจากท่อ 3 ก่อน ท่อ 3 เสร็จนะครับ ก็ไปท่อ 2 เมื่อขันแฟร์เสร็จนะครับ ก็ทำการแวคคัม ช่างบอสต่อเครื่องแวคคัมนะครับ ผ่านเครื่องเช็คค่าแวคคัมดิจิตอล ไมครอนนะครับ ผ่านเกจ ตอนนี้เราเช็คค่าไมครอนระหว่างสายนะครับ ได้ที่ 390 ไมครอน แสดงว่าสายเราไม่มีการรั่วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเปิด เพื่อให้ ไมครอนนะครับดูด แอร์ ตอนนี้นะครับเห็นไหมครับเสียงจะเปลี่ยนไป ค่าไมครอนจะไม่ขึ้น เพราะว่าตอนนี้เครื่อง vac นะครับทำการดูดอากาศ ของแอร์และของท่อนะครับเสียงก็จะเปลี่ยน แต่ถ้าเราปิด control valve ตรงนี้ เสียงก็จะเปลี่ยนนะครับค่าไมครอนก็จะ ลง ค่าไมครอนลงเพราะว่า มันดูดเฉพาะสายนะครับเราก็จะเปิด เดี๋ยวเราจะ vacuum ประมาณ 15-20 นาทีนะครับแล้วก็ดูค่าไมครอนเป็นหลัก ตอนนี้ไม่ถึงนาทีนะครับ ค่าไมครอนลง เหลือ 1,000 ไมครอนนะครับ เราเตรียมน้ำยาเตรียมเครื่องชั่งไว้ให้เรียบร้อย เรา vacuum มาได้ในเวลาที่กำหนดแล้วนะครับ ตอนนี้ค่าไมครอนอยู่ที่ 680 นะครับซึ่งเป็นค่าที่รับได้ในการทำระบบน้ำยาทั้งระบบนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการเติมน้ำยา นะครับ ปิดไมครอนนะครับปิดเครื่องวัดเครื่องแว็ก นะครับปิดเครื่องแว็กแล้วก็เราจะชาร์จน้ำยานะครับเราเปิดเครื่องชั่งก่อน นะครับเราก็มาดูนะตอนนี้นะครับมันกินน้ำยาที่ 970 กรัมนะครับ 0.7 กิโลนะครับ970 กรัม 970 กรัมนะครับเราจะเติม น้ำยาเป็นของเหลวนะครับเข้าไป ที่ 970 กรัมนะครับ ตัวเลขก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ให้ลูกค้ายกเบรกเกอร์เปิดแอร์ได้เลย นะครับแอร์ยังไม่ได้เปิดเติมน้ำยาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่คือการเติมน้ำยาที่ได้มาตรฐานนะครับถูกต้องแม่นยำนะครับคือการชั่งน้ำหนักเข้าไป โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ดูแรงดัน เครื่องเริ่มทำงานนะครับ แรงดันอยู่ที่ 160 ค่อยๆลดลงนะครับ ค่อยๆลดลงพร้อมกับเร่งเครื่องนะครับ ตอนนี้กำลังเร่งรอบกระแสไต่จาก 2 แอมป์นะครับไป 4.6 แล้วเพิ่มไป 4.7 เสียงเครื่องเริ่มแรงขึ้น นะครับ กระแสก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าเร่งรอบนะครับ เสียงจะเพิ่ม พัดลมจะแรง แรงดันจะตกนะ ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ 138 นะครับ 140 นะครับ ความร้อนเริ่มมา ตอนนี้อยู่ที่ 140 นะครับ ไฟไปที่ 5 แอมป์เรียบร้อยนะครับ 4.99 ตอนนี้กำลังเร่งรอบนะครับ น้ำยาตกมาที่ 120 นะครับ น้ำยาตกมาที่ 120 ไฟไปที่ 4.8 พัดลมแรง เสียงรอบจับนะครับ เสียงรอบสูง น้ำยาเด้งไปที่ 125 เกือบ 130 ร้อนดีนะครับ แรงดันต่ำกระแสจะสูงนะครับ ตอนนี้เร่งรอบอยู่ที่ 4.9 แอมป์ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันเร่งรอบอีก แป๊บหนึ่งนะครับ เราก็จะทำการลดรอบที่รีโมทนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิในห้องร้อนนะครับเราตกปรับที่ 60 องศาลมแรง แรงดันจะต่ำนะครับ ตอนนี้ตกลงมาที่ 122 นะครับ 120 นะครับ ไฟไป 4.9 ตอนนี้เราปรับไฟปรับแอร์ไปที่ 26 ลม 1 ขีดนะครับ ดูกระแสไฟนะครับ จาก 4.9 ลงมาเรื่อยๆนะ ลงมา 4 3 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 2.9 อันนี้คือ 26 ลม 1 ขีดนะครับ น้ำยานะครับ จากเมื่อกี้ 120 ตอนนี้เด้งขึ้นไปที่ 140 นะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเราเร่งรอบนะครับ น้ำยาจะน้อย ถ้าลดรอบน้ำยาจะเป็น 140 นี่คือมันรักษาระดับแรงดันนะครับ ตอนนี้น้ำยาสูงนะครับ กระแสจะน้อยนะครับ ตอนนี้เห็นไหมจาก 5 แอมป์กินที่ 3 แอมป์นะครับ ตั้ง 26 ลม 1 ขีดนะครับ นี่คือการทำงานของ Air Inverter นะครับ ที่มีการลดรอบเร่งรอบนะครับทำให้กินไฟน้อยมาก ตามลำดับนะครับ น้ำยาตอนนี้นิ่งอยู่ที่ 142 นะครับ โอเคนะครับ ก็จบการซ่อมแอร์นะครับ วันนี้ช่างบอสลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ